แต่เราเบื่อสังคมที่อยู่ในเมืองค่ะ
ครับผม
เบื่อการใส่หน้ากากเข้าหากันอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
เราก็เลยกะว่ากลับมาใช้ชีวิตอยู่ที่อรัญดีกว่า อยู่ที่บ้านเราดีกว่า
อยู่ที่บ้านเราดีกว่า
ใช่ค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ สุวรรณากระจ่างมนครูกศนตำบลเมืองไผ่อำเภออรัญญประเทศ จังหวัดสระแก้ว วันนี้เราจะมาแนะนำให้รู้จักกับเกษตรธรรมชาติ MOA สู่ HomeStayFarm toTable ไร่สามตุละจะเป็นยังไงนั้น ไปติดตามชมกันเลยค่ะ
ครับ ตอนนี้เราอยู่กับพี่ปาริชาติ ณ บางช้างนะครับ หรือพี่ตั้มนะครับ เจ้าของเกษตรธรรมชาติ MOA สู่ HomeStayFarm toTable ไร่สามตุระครับ สวัสดีครับพี่ตั้ม
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ เอ่อ จุดแรกเริ่มเดิมทีอะครับ ต้องขออนุญาตถามเนาะ พี่ตั้มประกอบอาชีพอะไรมาก่อนครับ
เราเป็นแม่บ้านค่ะ
ครับผม
เอ่อ อยู่กรุงเทพ แล้วก็มีทำจัดสวนด้วย
อืม
ทำเทอราเรียมด้วยอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มีงานศิลปะบ้างนิดๆหน่อยๆที่ทำ
อืม
แต่เราเบื่อสังคมที่อยู่ในเมืองค่ะ
ครับผม
เบื่อการใส่หน้ากากเข้าหากันอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
เราก็เลยกะว่ากลับมาใช้ชีวิตอยู่ที่อรัญดีกว่า อยู่ที่บ้านเราดีกว่า
อยู่ที่บ้านเราดีกว่า
ใช่ค่ะ
ครับ จุดเริ่มต้นของการทำเกษตรธรรมชาติ MOA มีที่มาที่ไปยังไงครับ
จุดเริ่มต้นเนี่ยต้องบอกเลยว่าต้องขอบคุณกศนค่ะ เพราะว่า
อืม
เราเข้ามาใน ใน เอ็ม โอ เอ ได้เนี่ย เพราะว่าการประชาสัมพันธ์ของกศนเป็นคนเริ่มต้น แล้วก็ชักจูงเราไป คือเราไปอบรมของกศนซึ่งเป็นเครือข่ายธรรมชาติที่กศนเนี่ยได้เชิญมาอบรมค่ะ
ครับ
แล้วเราจากครั้งแรกที่เรามาอยู่เนี่ยสองปี กศนเป็นจุดแรกเลยที่ที่เราเข้าไปอบรมในเรื่อง เอ็ม โอ เอ แล้วเราก็ไปศึกษาเรียนรู้เรื่องการทำเกษตรธรรมชาติค่ะ
ครับ พื้นที่ทั้งหมดที่เราทำเกษตรธรรมชาติตอนนี้มีกี่ไร่ครับ
ประมาณเกือบห้าสิบไร่ค่ะ
เกือบ ห้าสิบ ไร่ มีการแบ่งพื้นที่ยังไงครับ
ค่ะ แบ่งพื้นที่อ่ะส่วนใหญ่แล้วอ่ะจะมีนา นาเนี่ยประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
ครับ
แล้วก็จะมีพืชผสมผสาน ซึ่งพืชผสมผสานเนี่ยเราจะมีทั้งไม้ใหญ่ไม้รองลงมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ปลูกตั้งแต่รุ่นคุณตาแล้วก็รุ่นคุณแม่ที่ปลูกมาแล้วอยู่ด้วยแล้ว
ครับ
เราโชคดีตรงที่เรามาต่อสานต่อตรงนี้ค่ะ
อืม การทำสวนแหล่งน้ำพอไหมครับ
แหล่งน้ำไม่ค่อยพอเพียงค่ะ แต่เรามีแหล่งน้ำอยู่สามแหล่งน้ำ
ครับ อือฮึ
ซึ่ง เอ่อ ถ้าเป็นหน้าแล้งก็จะไม่พอ แต่ว่าเรามีบาดาลช่วยค่ะ
จัดการยังไงครับ ใน ในส่วนที่ไม่พอ มีการลอกคลองขุดคลองเพิ่มอะไรไหมครับ
คือ เรามีแหล่งบาดาลค่ะซึ่งแต่ว่าน้ำในสระเนี่ยส่วนใหญ่เราจะเป็นรดไม้ยืนต้นมากกว่า
ครับ
ที่เป็นพืชสวนที่ยืนต้นค่ะ
ครับ อืม
ซึ่งใช้อาทิตย์ละครั้ง
ครับ
ส่วนถ้าเป็นพืชผัก พวกผักสลัดหรือพืช พืชตระกูลที่แบบว่าต่ำๆหน่อยอะไรคลุมดินอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะใช้พวกน้ำบาดาลรดค่ะ
คลุมดิน อา ครับผม
ค่ะ
หารเห็น ทุกสิ่งทุกอย่าง ผลหมากรากไม้ที่ ที่พี่ตั้มทำ
ค่ะ
แล้วเห็นบอกสร้างแหล่งอาหารเองด้วย
ใช่ค่ะ
มีอะไรบ้างครับ?
เรามีเลี้ยงเป็ดค่ะเพื่อเป็นแหล่งอาหาร
ครับ ครับ
คือเรามีเป็ดไข่
ครับ
มีเป็ดเนื้อค่ะแล้วก็มีไก่ไข่ค่ะก็เรามีปลาซึ่งเป็นแหล่งอาหารที่เอ่ออุดมสมบูรณ์อยู่แล้วเพราะว่า
อืม อืม
พวกนี้เราไม่ต้องไปซื้อเลยค่ะแล้วก็อาหารที่เขากินเนี่ยจะเป็นอาหารที่เราปรุงขึ้นมาเองที่เราทำเอง
แต่รายได้ทุกวันที่เห็นก็คือข้าวกล่อง
ใช่ค่ะ
อาหารตามสั่ง
ใช่ค่ะเป็น Delivery ด้วยค่ะ
ด้วยครับ
ค่ะ
แล้วก็เป็นน้ำสมุนไพร
ใช่ค่ะเป็นสมูทตี้ค่ะเป็นเชิงสุขภาพค่ะ
อะฮะ อันนี้ ร รายได้
รายได้ตกอยู่ที่วันละประมาณสี่ร้อยได้
สี่ห้าร้อย ได้ทุกวันแน่
ใช่ค่ะค่ะ
ๆถ้าพรอเจกต์หน้าจะมีเรื่องอะไร
มีโปรเจกต์หน้าเนี่ยจะทำเรื่อง
ครับ
Farm to Table ค่ะ
ครับ
ซึ่งเราจะทำกระต๊อบแต่ละหลังแต่ละหลังเป็นแนววิถีของแต่ละหลังไม่เหมือนกัน
อืม ครับ
แต่อยากให้คนที่มาท่องเที่ยวเอ่อทำทำกิจกรรมในไร่เราไปด้วยคือ
อืม
เหมือนกับว่าถ้าเราทำอาหารสัตว์ใช่ไหมคะเขาก็ต้องมาเป็นส่วนร่วมในการทำอาหารสัตว์เราด้วยแล้วก็มีส่วนร่วมในการให้อาหารสัตว์ให้ไปเก็บไข่หรือว่าไปตกปลาอะไรอย่างเงี้ยเป็นชีวิตจิต
อืม อ๋อเหมือน เหมือนเอา
ใช่เหมือนคุณมาอยู่บ้านจริงๆใช่มาเรียนรู้วิถีชนบทมาเรียนรู้ชุมชนของเราว่า
มัน อาๆ ๆ ๆ นอกจากตัวเงินที่พี่ตั้มได้แล้ว มีอีกอย่างหนึ่งที่พี่ตั้มบอกว่า มีค่ามากกว่าเงิน อันนี้คืออะไรครับ ให้พี่ตั้มพูดนิดหนึ่ง
เป็นผู้ให้ค่ะการเป็นผู้ให้ในสิ่งทุกๆสิ่งที่ไม่ใช่ตีค่าด้วยตัวเงิน
ครับ
มันมีความสุขมากค่ะ
ครับ
ไม่ว่าจะการที่เราทำให้คนอื่นมีแรงบันดาลใจในการที่จะปลูกต้นไม้ต่อหรือว่ามีแรงบันดาลใจที่จะทำอะไรหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่แบบว่าให้เขามีกำลังใจมันเป็นความสุขที่ยิ่งใหญ่มากเลยค่ะ
อืม ครับ วันนี้ต้องขอบคุณพี่ตั้มเนาะที่ให้ความรู้เกี่ยวกับการทำเกษตร
ค่ะธรรมชาติ
เกษตรธรรมชาติเอ็ม โอ เอเนาะ
ค่ะ
ว่ามีแนวทางวิธีการมีแนวคิดอย่างไร วิธีการไม่สำคัญเท่ากับวิธีคิดนะครับ ที่เราได้จากพี่ตั้มในวันนี้